แม่งเมาส์ใช้ไม่ได้อ่ะอืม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 ไอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไร จะให้เสียตัว
โอ้โห
มากนะอืม
ตั้งเลยนะครับ
นี่นะครับเราจะมาถ่ายเมาส์
อุ้ย
เมาส์เมาส์นะครับ เมาส์ใหม่ครับเมื่อกี้เป็นการแสดงครับ เมาส์เก่าครับ ผมเกลียดมันมากเลยครับ
เมาส์เก่าต้องปลดประจำการออกนะครับ
นะครับนี่
เอาเมาส์ใหม่มาประจำการแทน
ผมซื้อนี้มาด้วยซื้อข้าวรองมาด้วยข้าวรองตัวเก่ามันเหมือนจะขาดขาดละ
ครับ
นี่ว้าว สวยมาก
โอ้ สายยาวมากเลยเนี่ย
ว้าว
โอ้โห
โอ้โหดู สวยมากกดง่ายด้วย
ใช้ได้หลายไมล์เลยนะครับ
โอ้โหครับ
คู่มือนะครับ
คู่มือการใช้นะครับ ครับกูรู้แล้วครับว่าต้องเสียบใส่
อันนี้คือเมาส์นะครับ สายยาวมากเลยนะครับ ยาวเป็นไมล์เลยนะครับเนี่ยทำไมคีย์บอร์ดเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
ฝีมือผมครับผมทุบครับ
ทุบทำไมครับ เล่นเกมหัวร้อนแล้วครับ
มันร้อนครับเล่น จี ที เอ ครับอยู่ดีตำรวจก็มาจับครับ แม่งกำลังกำลังปล้นเงินเลย
โอ้โห จะต้องติดตั้งยากขนาดนี้เลยเหรอครับ แค่เมาส์อันเดียว
เปิดครับ เสียบโป๊ะครับ เราจะมาเสียบโป๊ะ
ขับจักรยานยกล้อ
อ๋อชนชน
ขับจักรยานชวนอีก